สบายดีพี่น้องภูไทยครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาบ้านอำเภอเขาวงครับ วันนี้ก็มาตึกป่าอยู่อำเภอเขาวงในชะคุณยายสะอาดอยู่ อำเภอเขาวงครับพี่น้องคือเก้า มีความสุขนะพี่น้อง เบื้องหน้าทางหลังนะพี่น้องหน้าปังได้นี่ครับ หน้าปังทางหลัง วิถีชีวิต ท้องไห้ท้องนามื้อนี้ก็มาตึกแห่คือเก่าทางแห่นี่อยู่ในกระสอบครับ ตึกแห่ซะน้อยๆหรอเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่แห้งครับตัวนั้นแห้งแล้วนะครับอีสาหนึ่ง มันแห้งแล้วยังอีกทางหลังก็มี ว่าเราไป ตึกแห่กับพอพอได้มือป่น พอดีได้กับปูละเอ้ยคุณยายสะอาดปูเขากินครับ มือแรง นี่ได้ปลานี่พี่น้อง ได้ปลานี่ครับ อืมพอได้มาป่นแรงครับนี่ นี่ พอได้มาป่นวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ นี่ พอได้มาป่นเมื่อแจ่วพี่น้องนี่ เมื่อได้บัดนี้พี่น้อง นี่ปิดงาคล้องงากระโมงครับ อ่าเรียบร้อยนี่ครับ จุ่มปลานะยังไง จุ่มปลามันสดชื่น เออเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา อ้าวมือละบัดนี้ลูกหลานมือละ ได้ป่าเสือคลองมือ หาอยู่หากินพี่น้องบ้านเฮา วิถีผู้ไทย วิถีไทยบ้าน สืบสานฮีตประเพณี นั่น มื้อนี้กะมื้อแรงกับมีนัดกับวีรพงษ์วงศิลป์ นัดกับคุณครูนิ่งหน่องแล้วครับ มื้อแรงน่ะไปเบิ่งวีรพงษ์วงศิลป์ อยู่พุ่นละศิลปินภูไทย อยู่ในงานภูไทยนานาชาติ มื้อแรงอยู่หุ่นอยู่ เขาฮ้องว่าเพื่อ อ่างเก็บน้ำสายนาเวงนะครับสวนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเขาวง นี่ก็เป็น ทุ่งแห่ผมครับ เนี่ยอ้ายมือนี่ อันนี้แปลงนี้ บี ดี เอส นี่ บี ดี เอส นาปังพี่น้อง ทุ่งนาแดนนี้ช่างมีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายนี่ เห็นภาพคันไทยแล้วเศร้า บางคนที่อยู่ใน เอ่อในตัวเมืองหรือว่าอยู่เมืองใหญ่เมืองนอกอะ ผมมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศ ที่เป็นธรรมชาติแบบคอยเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าตอนพี่น้องนะครับความสุข นะครับอันนี้ก็มือนี่ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้บู๊ไกลเติบครับพี่น้อง นี่แหละ พอกินพออยู่พอกินแล้วก็มือครับ ในประมาณสองกิโล นะครับพายมือก่อน วันนี้คุณยายสะอาดละเอ็ด อ่าอ่อมกระปู เอ็ดอ่อมกระปูโอ้สาอันนี้คือบอนดีแท้ บอนบุยบุยพี่น้องสานี่ มีได้ลงสานี่ ที่ค้านอัสลามนั่นพี่น้องเลย พระนี่เกิดนั่งร้ายป่า ยังหลายคือเดียว นี่แหละ บรรยากาศวิถีชีวิตไทยบ้านพี่น้อง ฝะตอนเดียว ยามมื้อแลง โอ้ มื้ออื่นก็มื้อทำงานพี่น้อง กลับไปทำงานพุ่นละจังหวัดสุรินทร์พุ่นละมื้ออื่น ว้ามื้อนี้ก็สูดอากาศบริสุทธิ์ อยู่ท้องไร่ท้องนาซะก่อน โอ้ จอดหมด คุณไกลเติบคุณ จอดมอไซค์ไว้ ได้ละได้ปลาเมื่อกินแรงปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อแรงมีนัดเดียว วีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินผู้ไทย ว้าย มื้อนี้ก็ ได้ปลาเต็มคลองมือละ อ้อมกระปูมื้อแรง ภาษาเขมรท่านว่าละแวกกระดามนะ บ้านคอยฮ้องอ้อมกระปู <laughs> บ้านคอยนะ โอ้ ได้พออยู่พอกินพอแรงนะพี่น้อง อ๋อ พระอาทิตย์ยังไม่ตกพี่น้องเวลาห้าโมงกว่าๆตะเงียนบ้านเฮาฮ้อง ขี้ตะเงียนเนาะ พี่น้องเห็นคลิปอย่าลืม คือทอดบ้านเนาะ ทั้งคนก็อยู่แต่เมืองใหญ่เมืองหลวงกะ บินมาสัมผัสบรรยากาศอีสานบ้านเฮาก็โอ้ ส่งกำลังแรงจื่อคือพี่น้องเลย โอ้ ทุ่งนาแดนนี้ ช่างมีความหมาย โอ้ นี่มีกกตาลพร้อมไหมน้อง ต้นตาลคู่ไม่เหงา ถ้าต้นตาลเดียวละเหงาเติบ คือคนนี่แล้วอยู่ผู้เดียวก็เหงา เอาเติบเขามีคู่กะ มีเหงานี่ ดีแม่พี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเขาท่งพี่ละพี่น้อง อ้าวคือทอด คิดถึงคุณสุคนเด้ออ้าว สำนี้ล่ะสวัสดีครับ